สวัสดีค่ะ ร้อยละกับชีวิตประจำวัน กระเป๋าต้นทุน 980 บาท ขายขาดทุน 25% ของต้นทุน ผู้ขายขายขาดทุนกี่บาท และต้องขายราคาเท่าใดนะขั้นตอนแรกเราก็จะมาหาก่อนนะคะว่าเขาขาดทุนไปกี่บาท โจทย์บอกว่าขาดทุน 25% 25% ก็คือ 25 ส่วน 100 ใช่ไหมคะ ขายขาดทุน 25% ของต้นทุนของก็คือคูณค่ะ คูณกับต้นทุน ต้นทุนคือ 980 บาท อ่ะ ต่อไปเราก็จะตัดทอนนะคะ อะไรตัดกันได้ มี 0 กับ 0 ใช่ไหมคะ 0 กับ 0 เอา 0 ตัดกันค่ะ ต่อไปลงท้ายด้วย 5 กับ 0 5 หารลงตัว เท่าสูตรคูณแม่ 5 นะคะนำ5มาหาร 25 แล้วก็หาร 10 5 หาร 25 5 5 25 5 หาร 10 5 2 เป็น 10 อ่ะ ต่อไปเลขคู่ 98 กับ 2 2 หารลงตัวนะคะนำ2มาหารทั้งเศษและส่วนค่ะ เอา 2 ตัดนะคะ 2 1 เป็น 2ต่อไปเอา 2 หาร 98 2 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 9 แต่ไม่เกิน 9 ก็คือ 2 คูณ 4 เป็น 8 2 4 เป็น 8 9 ลบ 8 เหลือ 1 เขียนเลข1ตัวเล็กๆไว้ตรงนี้กลายเป็น 18 นะคะ 2 คูณอะไรเท่ากับ 18 2 คูณ 9 ได้ 18เราก็จะได้ 2 หาร 98 เท่ากับ 49 นะคะคูณแนวนอน 5 คูณ 49 5 9 45 ใส่ 5 ทด 4 ใช่ไหมคะ ต่อไปเอา 5 คูณ 4 5 4 20 ได้ 24 แสดงว่าเขาขาดทุนไป 245 บาทค่ะ ทีนี้เรามาหาราคาขาย เขาซื้อมาหรือราคาต้นทุนก็คือ 980 บาทใช่ไหมคะ แต่เขาขายขาดทุนไป 245 บาท เราก็จะเอาลบกัน 980 ลบด้วย 245 ตั้งลบปกตินะคะ ก็จะได้เท่ากับ 735 บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ ผู้ขายขาดทุน 245 บาท และต้องขายราคา 735 บาทนั่นเองค่ะ ใครสงสัยสามารถเม้นได้เลยนะคะ หรือใครอยากจะให้ทำเรื่องอะไรเพิ่มเติมต่อจากนี้ก็เม้นบอกได้เลยค่ะ